เอาคุณผู้ชมครับขยับไปดูใน TikTok ครับมีคลิปวิดีโอคลิปนี้ไปช่วยเหลือกันหน่อยครับเจ้าจ๋อตัวจิ๋วปรากฏว่าหัวมันติดอยู่ในหม้ออลูมิเนียมครับ
นี่วอนผู้ใจบุญด้วยลิงตัวนี้ด้วย
มันจะออกยังไง
เออ หัวมันโหลมันครอบมันกินยังไงวะ
แต่ว่ามันดุนะ
ดูดิหาสงสารมัน
จะบอกว่ามันจะดูดนมแม่ก็ไม่ได้นะ
เออ
เออ
เนี่ยครับ
เออ
เจ้าของโพสต์เนี่ยเขาไปเที่ยวที่ป่าชายเลนครับริมคลองปากมาบอำเภอเมืองสมุทรสงครามแล้วไปเจอลิงสองตัวแม่ลูกนะครับนั่งรออาหารจากนักท่องเที่ยวแต่ว่าที่มันแปลกคุณผู้ชมครับหัวของลูกลิงมีหม้ออลูมิเนียมครอบอยู่แบบไม่สามารถเปิดออกมากินเปิดออกมามองอะไรได้นะครับ
เออ
เนี่ยฮะ เจ้าของโพสต์เขาเห็นเขาก็ถ่ายเอาไว้แล้วก็อย่างที่เราได้ยินบอกวอนผู้ใจบุญช่วยเหลือลิงตัวนี้หน่อย
อืม
ต่อมาครับ เจ้าลิงตัวนี้นะครับก็ถูกออกตามหาปรากฏว่าอีกวันหนึ่งหัวมันก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมครับ ก็เลยถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งครับแจ้งไปยังกู้ภัยแห่งหนึ่งเพื่อให้มาช่วยเหลือ
ครับ
ทางกู้ภัยบอกว่าแบบนี้เนี่ยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่อุทยาน เนี่ยฮะ
อ๋อนี่ลิงหัวหม้อเลยอ่ะ
หัวหม้อเลยออกมาไม่ได้เลยครับ
เออ
ทางกู้ภัยเนี่ยเขาบอกว่าต้องแจ้งเจ้าหน้าที่อุทยานเขามายิงยาสลบเพื่อจะได้จับตัวมันมาก่อนแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งทางเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าขออภัยครับห้ามล่าสัตว์ป่านะครับพันท้ายนรสิงห์ครับก็ลงพื้นที่ไปติดตามหาเจ้าลิงตัวนี้ก็มีการนำอาหารไปมีกล้วยมีแตงกวาออกไปช่วยเหลือครับแต่ปรากฏว่าลิงเนี่ยมันก็มีอาการหวาดกลัวครับ
ครับ อืม
มันก็กลัวเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะแม่ซึ่งกันลูกเอาไว้ให้ห่างตลอดเลยครับก่อนที่จะเข้ามารับอาหารไปแล้วก็ถอยกลับไปพอมันถอยกลับไปเนี่ยมันก็คว้าลูกลิงแล้วก็วิ่งเข้าป่าไป
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถช่วยเหลือได้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับมีแผนที่จะดำเนินการช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่ง24 กรกฎาคมนี้นะครับจะใช้กำลังเจ้าหน้าที่มากกว่านี้ช่วยกันล้อมไล่ให้ลิงเนี่ยออกจากป่านะครับเพื่อให้ลิงแม่ลูกเนี่ยออกมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วจะได้ช่วยเหลือกันตามขั้นตอนต่อไป
โอ้ยอย่างนี้ต้องใช้ครีมไปตัดหม้อเลยเนาะไม่งั้นเอาออกมาไม่ได้จริงๆนะ
แต่ว่าต้องจับตัวเขาให้ได้ก่อน
โอ้สงสารเจ้าลิงลิงหัวหม้อ
ใช่ แล้ว การจับก็ไม่ใช่ง่ายๆนะลิงอ่ะด้วยความไวอะค่ะคุณผู้ชม
ครับ